สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงพี่จิ๋วไหมคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงพี่จิ๋วไหม ได้ยินเสียงพี่จิ๋วไหมคะ?
สวัสดีค่ะได้ยินเสียงไหมเอ่ย ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงตอบด้วยค่ะสวัสดีค่ะอ๋อได้ยินเสียงชัดเจนนะคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณสวัสดีเอ่อมวยคุณนี นะคะแล้วก็คุณค่ะขอบคุณสวัสดีทุกท่านเนาะอ่าได้ยินชัดเจนนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลาเนาะพี่จิ๋วก็จะพูดไปเลยเนาะเพราะว่ามันวันนี้ก็ เอ่อ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะก็วันนี้พี่จิ๋วก็มีเรื่องอยากจะแชร์ให้ฟังนะก็เป็นเรื่องที่เราอยู่ในกลุ่มพี่น้องนะคะพี่จิ๋วก็เลยคิดว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงสำคัญที่เราต้องบุกนะคะมันเป็นเดือนสุดท้ายของฮอกไกโดนะคะแล้วพี่จิ๋วคิดว่า มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องเอ่อวิ่งเข้าไปให้ถึงเป้าหมายนะคะเป้าหมายเนี่ยมันตั้งไว้เพื่อให้เรา achieve นะคะไม่ใช่ตั้งเอาไว้ลอยๆให้เราเหมือนรู้สึกสบายใจว่ามีเป้าหมายนะคะเป้าหมายที่จะทำให้ทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นเนี่ยคือจะต้องเป็นเป้าหมายที่เออเราต้องพยายามนะคะอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อีกเป็นต้องบอกเป็นไม่รู้กี่เอ่อพันเปอร์เซ็นต์ก็ได้เพื่อจะต้องไปให้ถึงให้ได้นะคะเอ่ออันนั้นน่าสำคัญเพราะมันจะทำให้เราเก่งขึ้นเราขยายศักยภาพได้เราขยายองค์กรได้นะคะอันนี้สำคัญมากนะคะแล้วเดือนนี้ก็มีอาการอัดฉีดอะไรเยอะแยะเลยนะคะ พี่จิ๋วก็เลยเอาเรื่องนี้มาแบ่งปันก็เผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะพอดีพี่เนี่ยคิดเรื่องนี้ว่าเวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยเราเราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเราต้องทำหลายๆทางคือหาดิ้นรนอ่ะพี่ต้องพูดจริงว่าดิ้นรนหาทางที่จะให้องค์กรเติบโตให้มียอดจริงไหมคะอ่าพวกเราว่าจริงไหมว่าในเมื่อเราเป็นผู้ประกอบการเหมือนเราเป็นเจ้าของธุรกิจน่ะ ไม่ว่าลูกจ้างหรือว่าใครเขาจะยังไงอ่ะเขาจะไม่สนใจเขาจะยังไงก็แล้วแต่แต่เราเนี่ยในฐานะของเจ้าของเนี่ยเราจะดิ้นรนทุกวิถีทางนะคะเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ไม่มีแต้มนะคะแต้มไม่ถึงเป้านะคะหรือว่าเอ่อตก บี อาร์ นะคะเราจะไม่ทำให้ตัวเองอยู่ในสภาพนั้นเพราะว่ามันคือการปิดกิจการนะคะเราถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสภาพนั้นจริงไหมคะพี่พี่ถามแต่ละท่านตอบพี่อยู่ด้วยก็ดีนะคะจะได้เหมือนเราคุยกันเนาะ นะคะเออพี่ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันทำให้พี่คิดถึงเออจริงเนาะคุณนีค่ะก็เห็นด้วยคือทุกคนน่ะพี่จิ๋วต้องบอกว่าการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยต้องดิ้นรนทุกวิถีทางนะคะจะไม่ปล่อยให้ตัวเองนะคะตกอยู่ในสภาพที่ลำบากก็คือตก บี อาร์ นะคะอันนั้นก็คือเหมือนเราไม่มีธุรกิจนะคะเอ่อซึ่งมันเป็นจุดที่เอ่อหวาดเสียวมากเพราะในธุรกิจเราเนี่ยพอตกมันก็ไม่เป็นไรมันก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยชะล่าใจนะคะแล้วอยู่ในสภาพที่ยอมรับสภาพนั้นแล้วก็โอกาสในการเติบโตมันไม่มีนะคะไม่มีเลยนะคะเพราะว่าจิตใจที่มันยอมรับเอ่อยอมรับความการตก บี อาร์ จนชินแล้วก็หลอกตัวเองลมๆแล้งๆว่าเออเราเนี่ยเออเดี๋ยวจะมีวันหนึ่งที่มันทำได้พี่อยู่ต้องบอกว่าคุณตกนานๆนะคะคุณจะ โอกาสที่คุณจะตะกายขึ้นมาเนี่ยมันจะยากเพราะจิตใจนะคะเพราะจิตใจมันไม่ไม่ยอมรับละนะคะมันเป็นกลกลไกของจิตใจนะคะวันนั้นวันนี้พี่จิ๋วก็เลยคิดอันหนึ่งเรื่องการ หา agent นะคะหา agent เอ่อเครื่องกรองน้ำ Ecosphere เพื่อสุขภาพเห็นไหมคะพี่เขียนคำว่าเพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นเครื่องกรองน้ำที่สุดยอดนะคะมันนำเข้าจาก ยู เอส เอ ไม่ต้องสต็อกสินค้าเปิดตลาดใหม่ๆได้เลยนะคะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าพี่จิ๋วอยากบอกว่าทุกวันที่เป็นในอดีตมันอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เอ่อต้องบอกว่าทุกวันนี้ชีวิตมันไม่เหมือนเดิมนะคะเศรษฐกิจแย่ลงเราก็เห็นนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าในบริษัทในอเมริกาหลายๆบริษัทยื่นล้มละลายนะคะเยอะมากคนเอ่อมาเดินข้างถนนเป็นคนเร่ร่อนเต็มไปหมดเลยนะคะเออต้องบอกแค่อเมริกาเนี่ยคือร้านที่ถูกทิ้งร้างร้านนะคะร้านค้าถูกทิ้งร้างเป็นเป็นพันๆตารางฟุตนะคะพื้นที่ตึกใหญ่ สี่หมื่น กว่าชั้นสูงมากกว่าแปดสิบกิโล สามพัน กว่าแห่งเรียกว่าคือเออเรียกว่า ยื่นล้มละลายกันเป็นแถวเลยตอนนี้เศรษฐกิจแย่มากนะคะในญี่ปุ่นในอังกฤษนะคะในญี่ปุ่นนะคะ ล้มกันเป็นเต็มเลยนะคะแล้วก็มันลามแม้แต่แบงค์นะคะก็ยังทยอยล้มนะคะทยอยล้มเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้ดีนะคะมันโลกพี่จิ๋วต้องบอกว่าโลกมันกำลังปรับตัวนะคะโลกกำลังปรับตัวหมดเลยแน่นอนแล้วเดี๋ยวทุกวันนี้เศรษฐกิจมันเกี่ยวข้องกันเราเองเราก็คงรู้สึกได้ว่าค่าครองชีพมันสูงขึ้นเยอะ นะคะรายได้เนี่ยเออมันหาได้ก็จริงนะคะแต่มันแทบจะไม่พอนะคะแทบจะไม่พอเอ่อกินพอใช้อยู่แล้วนะคะต้องบอกว่ามันค่อนข้างยากลำบากมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อทั้งดอกเบี้ยต้นทุนกิจการค่าครองชีพนะคะแบงก์ล้มคนเนี่ยลดค่าใช้จ่ายนะคะเพราะว่าถูก lay off แล้วพี่ต้องบอกว่าตอนนี้เทคโนโลยีพัฒนาเยอะมากนะคะจะมีคนตกงานมีการคาดการณ์นะคะว่าภายในปีเอ่ออีกไม่กี่ปีเนี่ยจะมีคนตกงานอีกไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเยอะมากเลยนะคะเพราะว่า เอ ไอ พัฒนาเยอะพวกกลุ่มที่ใช้แรงงานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย เอ ไอ ลงมาแทนที่ดีกว่าเยอะนะคะการธุรกิจที่เป็นเอ่อคนสิ่งงานที่เป็น routine นะคะ routine คืองานซ้ำๆนะคะเป็น process นะคะชัดๆเนี่ยมันจะใช้ เอ ไอ แทนได้นะคะใช้ robot ใช้อะไรแทนได้หมดเลยนะคะแล้วขนาดแม้แต่ทุกวันนี้งาน Creative นะคะก็ยังใช้ เอ ไอ ได้เลยนะคะการสร้างภาพขึ้นมาการพากย์เสียงนะคะเดี๋ยวนี้นักข่าวก็ยังใช้ เอ ไอ ได้คือหมอนะคะไปผ่าตัดนะคะในบางจุดในบางจุดอย่างถ้า target เข้าไปเนี่ยเอ่อหมอ เอ ไอ เนี่ยต้องบอกว่า ชัดแม่นยำแม่นยำมากแล้วก็ประหยัดเวลาเที่ยงตรงมากเลยนะคะหรือว่าจะเป็นนักกฎหมายนะคะ เอ ไอ ก็เก่งมากเพราะว่าเขาประมวลข้อมูลได้เร็วกว่านะคะเขาประมวลข้อมูลได้เร็วกว่าเยอะเลยอะไรที่ต้องใช้ข้อมูลเยอะๆ Database เยอะๆนะคะเขาจะค้นเข้าไปได้ดีมากเลยนะคะ มีความฉลาดมากนะคะต้องบอกคนจะตกงานอีกเยอะมากนะคะแต่พี่ต้องบอกเลยนะบอกพวกเราไว้ก่อนธุรกิจพวกเราอะไม่ตกงานง่ายหรอกเพราะ skill นี้โอ้โห เอ ไอ พัฒนามาเป็นแบบเราไม่ได้ง่ายๆแน่ๆเพราะฉะนั้นฝึกในการที่จะทำธุรกิจเราให้เป็น บี อาร์ แล้วเติบโตเป็น Ruby นะคะเป็นทีม Elite เป็น วัน เอ็ม ดี ซี นะคะเป็น เอ่อ ไฟว์ เอ็ม ดี ซี พัฒนาตัวเองนะคะยิ่งพัฒนาตัวเองเรา เอ ไอ ไม่มีทางตามเราได้เลยค่ะอ่ะพี่อยู่ต้องบอกงี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จิ๋วพูดเกิดมาเพื่ออะไรพี่จิ๋วบอกว่ากำลังมองว่า เออพี่เนี่ยมอง target ไปที่ร้านค้าที่พวกที่มีร้านหน้าร้านค้าที่อยู่อาจจะปริมณฑลหรือว่าอยู่ตามต่างจังหวัดที่อยู่ในเมืองนะคะอยู่ในเมืองในต่างจังหวัดที่มีร้านค้าอยู่แล้วที่มีหน้าร้านเนี่ยเออพี่ก็จะคุยคิดว่าถ้าจะคุยกับเขาก็คงคุยอย่างนี้ว่าสังเกตไหมว่าธุรกิจที่เรามีเดิมเนี่ย มันไม่ได้ดีเหมือนเดิมแล้วสังเกตไหมนะคะเพราะว่าธุรกิจเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนด์นะคะแล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ถามว่าเราจะปล่อยมันอยู่แบบนี้เหรอธุรกิจทำไมเราไม่ใช้หน้าร้านเราให้เป็นประโยชน์ในการเพิ่มเอ่อเพิ่มลายของธุรกิจเอ่อเพิ่มลายของสินค้ามากขึ้นนะคะซึ่งลายของสินค้าเนี่ย นะคะที่ดีเนี่ยพี่จิ๋วต้องบอกลายของสินค้าที่ดีถ้าเกิดว่าจะเพิ่มเนี่ยคือพี่แนะนำเลยเครื่องกรองน้ำอัจฉริยะเพื่อสุขภาพเห็นไหมคะอัจฉริยะเพื่อสุขภาพนะคะใช้เลยเพราะว่าเรื่องสุขภาพวันนี้มันสำคัญมากๆเลยนะคะมันไม่เหมือนเดิมตอนนี้ทุกคนรู้เรื่องสุขภาพไม่ใช่เรื่องของคนแก่ไม่ใช่เรื่องของคนป่วยแล้วมันเป็นเรื่องของทุกคนนะคะอันนี้พี่จิ๋วก็มีข้อมูลดีๆอันนี้ก็ก็ต้องขอบคุณคิมนะพี่ก็ได้ข้อมูลมาจากคิมเขาทำสไลด์เอาไว้นะต้องบอกว่าเออน้ำเนี่ยมันทำไมถึงพูดถึงน้ำเพราะน้ำมันสำคัญมากค่ะ น้ำสำคัญเป็นพื้นฐานของสุขภาพเลยว่าเราต้องดื่มหน่อยนึง นะคะเพราะว่ามันสำคัญมากเลยนะคะ น้ำเนี่ยอยู่ในสมองถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะน้ำไม่พอนี่โง่ได้เลยนะคะโง่ได้เลยนะคะแล้วก็ถึงหมดในร่างกายทั่วไปมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในสมองเนี่ยเจ็ดสิบห้า เป็นอัลไซเมอร์ได้เลยนะคะต้องบอกว่าเราเราควรจะต้องมีน้ำให้มากพอปอดนี่เก้าสิบเลยนะคะกระดูกยี่สิบห้าเลือดนี่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผิวหนังนี่แปดสิบกล้ามเนื้อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนี่ต้องบอกน้ำนี่สำคัญมากๆเลยนะคะนี่เห็นไหมคะอันนี้ก็อันนึงก็เป็นสไลด์ของกิมเหมือนกันเขาทำการทดลองเลยค่ะว่าเนี่ยคุณซาร่าสมิธเนี่ยทำการทดลองเป็นผู้หญิงชาวอังกฤษนะคะสี่สิบสองนะคะ ดื่มน้ำวันละสามลิตรเนี่ยสี่ สี่อาทิตย์ติดกันผิวหน้านี่เปลี่ยนไปเลยค่ะคือจริงจังหน่อยดื่มน้ำให้มันดีหน่อยเนี่ยนะคะมันจะผิวเนี่ยแค่ดื่มน้ำก็สวยได้เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยแล้วอย่างเนี้ยแล้วดื่มน้ำมันต้องถูกเวลาเด็กๆนะเขาทำการทดลองในเด็กๆนะคะว่าดื่มดื่มน้ำถูกเวลาดื่มให้มากพอเด็กนี่สูงเพิ่มขึ้นได้อีกตื่น ดื่มน้ำเอ่อหลังจากที่พอตื่นนอนปั๊บกินสองแก้วก่อนอาบน้ำหนึ่งแก้วก่อนมื้ออาหารสามสิบนาทีหนึ่งแก้วก่อนเข้านอนหนึ่งแก้วนะคะดื่มน้ำเนี่ยเด็กๆเนี่ยดื่มน้ำให้มากพอสูงได้อีกใครอยากให้ลูกสูงมั้งคะโอ้โหน้ำนี่จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำต้องกินดีไม่ใช่ไปเอาน้ำอะไรมากินก็ไม่รู้หรือกินน้ำจากขวดพลาสติกนะคะบ่อยๆเข้าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรตอนนี้เขาเจอไมโครพลาสติกในเลือดเยอะที่สุดเลยแล้วหลังสุดพี่จิ๋วเห็นเจอไมโครพลาสติกในหัวใจเอามารวมกันนี่เป็นแผ่นเลยค่ะเป็นแผ่นๆเลยน่ากลัวมากๆนะคะเพราะฉะนั้นจะกินน้ำให้เยอะกินน้ำให้เอ่อให้เด็กสูงได้เนี่ยมันต้องดื่มให้ดีถูกไหมคะแล้วเวลาดื่มน้ำน้อยเนี่ยโอกาสเป็นนิ่วก็สูงนะคะระบบเผาผลาญไม่ดีอ้วนง่ายอีกท้องก็ผูกโอ้โหไปกันใหญ่เลยนะคะท้องผูกแล้วสร้างปัญหาอีกเต็มเลยนะคะเพราะว่าของเสียไม่ได้ขับถ่ายนะคะ น้ำที่ดีเป็นยังไงถ้าในเมื่อดีกับร่างกายงั้นน้ำต้องอ่าแน่นอนไม่มีสีไม่มีกลิ่นเพราะฉะนั้นน้ำที่มีสีอย่างน้ำอัดลมไม่มันจริงๆไม่ได้ว่าดีกับสุขภาพนะคะน้ำที่มีสีทั้งหลายนะคะน้ำที่ดีก็คือไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีเชื้อโรคทุกอย่างไวเชื้อโรคไวรัสจุลินทรีย์ทุกอย่างนะคะไม่ต้องไม่มีเลยนะคะแล้วก็ปราศจากสารพิษสารเคมี ดี ดี ที สารหนูสารตะกั่วสารตกค้างนะคะที่มันลอยมาตามน้ำจะต้องไม่มีสิ่งเหล่านั้นและที่สำคัญนะคะต้องมีแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการเพราะน้ำเนี่ยมันไปทั่วเลยนะคะถ้ามันไม่มีแร่ธาตุเนี่ยนะคะมันไปดูดมันมันไปดึงอีกนะคะเพราะว่ามันเป็นประจุนะคะมันไปดึงจากที่มีอีกแล้วมันจะทำให้เราอ่อนแอลงเพราะนั้นต้องมีแร่ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมฟลูออไรด์ต้องมีสิ่งเหล่านี้นะคะที่เป็นเอ่อต้องบอกแร่ธาตุเล็กๆที่มันจะไปทำให้ส่งผลประโยชน์ต่อร่างกายทั้งหมดทุกออร์แกนนะคะสำคัญอันนี้คือคุณภาพคือต้องว่าต้องว่าลักษณะของน้ำที่ดีมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้แล้ววันนี้ทำไมพี่จิ๋วต้องว่าทำไมเราถึงจะต้องเอ่อมาพูดถึงเครื่องกรองน้ำ Ecosphere เครื่องกรองน้ำอัจฉริยะเพราะว่าการกรองมันสุดยอดนะคะมีการกรองนี่ก็เรียกว่า ไอ โฟร์ Ultra Purification นะคะก็คือเป็นการกรองแบบอย่างดีเลยนะคะ กรองหยาบก่อนนะกรองหยาบเนี่ยมันใช้โพรพิลีน pleat ถูกไหมคะเพื่อจะกรองหยาบออกไปกรองหยาบแล้วแถมว่า pleat เพราะว่ามัน pleat อ่ะก็คือมันเป็นมันเป็นเอ่อทำให้เป็นพับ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 มันจะได้กรองได้เยอะนะคะ แล้วพอมากรองละเอียดนะคะผ่านในคาร์บอนซึ่งเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยมันผ่านฐานแต่นี่เป็นคาร์บอนกัมมัน press นะคะ press คือกดเข้าไปจนกระทั่งมาเอาอนูเล็กๆรายละเอียดนะคะพวกโลหะหนักพวกอะไรเนี่ยคือเอาออกให้หมดโลหะหนักสาร ดี ดี ที ตะกั่วสารตกค้างเนี่ยเอาออกจากตรงเขาก็เลยใช้คาร์บอนกัมมันนะคะตรงนี้สำคัญมากๆเลยมันไม่ใช่ว่าถ่านอะไรทั่วไปมันจะต้องคุณภาพดีละเอียดมากที่จะกรองเออสิ่งที่เป็นเล็กๆๆๆๆเนี่ยออกไปได้นะคะแล้วยังมีตัวสุดท้ายเป็น membrane นะคะเรียกว่า Sunflow membrane ซึ่งตัวนี้เหมือนกับต้องบอกเกรดไตเทียมเลยนะคะโอ้โหประหยัดไตเราไปเยอะเลยนะคะ แล้วแค่นี้ยังไม่พอจริงๆมันจบแล้วด้วยยังมามี ยู วี อีกต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะคะในเครื่องกรองน้ำอันนี้คือเรียกว่าทุ่มทุนสร้างนะคะใช้วัสดุอย่างดีขนาดเราทำอาหารถ้าวัสดุดีๆหรือวัตถุดิบดีๆเนี่ยอาหารจะอร่อยนะคะก็เช่นเดียวกันโอ้ต้องบอกวัตถุดิบดีมากจริงๆอยู่ในกล่องเหมือนกันแต่ว่าวัตถุดิบหรือว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยสุดยอดนะคะ แล้วตรงนี้มันเป็นเขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็บอกเลยมันเป็นหก log reduction ก็คือสามารถจะมันเป็นการกรองระดับ gold standard หก log reduction เนี่ยเราอาจจะฟังไม่รู้เรื่องมันเป็นการกรองแบบที่แบบระดับ gold standard เลยคือดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเชื้อโรคเนี่ยเป็นล้านล้านตัวเนี่ยถ้าเหลือนะคะถ้าเหลือเนี่ยก็เหลือหนึ่งตัวพูดง่ายๆว่าพูดจริงๆเลยก็คือว่าไม่เหลือเลยนะคะซึ่งแทบจะไม่มีเลยต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เท่าที่เรารู้เนี่ยไม่มีเลยเครื่องกรองน้ำที่แบบสามารถกรองได้ในระดับนี้นะคะกรองได้แบบไม่เหลือเลยต้องบอกว่าไม่เหลือหรือว่าเออน้อยมากๆหรือหก log reduction เพราะว่าอะไรเพราะว่าเครื่องกรองน้ำตัวนี้ออกแบบโดยนักวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะไม่ใช่ออกแบบโดยวิศวกรคือจับตัวนู้นตัวนี้มาใส่ง่ายๆเครื่องกรองน้ำมันง่ายนะคะเอ่อขนาด เขาเรียกว่ากาลเกตอะในตั้งยุคโบราณยังทำได้เลยทำเองได้เราถ่านเถินมาใส่เครื่องกรองน้ำมันทำไม่ยากนะคะจริงๆใครๆก็ทำได้แต่ว่านะคะอันนี้ถูกออกแบบโดยนักวิทยาศาสตร์สุขภาพมันจะต้องมีดีอยู่แล้วถูกไหมจริงๆเนี่ยคือช่างธรรมดาก็ทำได้เครื่องกรองน้ำเนี่ยแต่เครื่องกรองน้ำที่ดีที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพเนี่ยออกแบบโดยนักวิทยาศาสตร์สุขภาพไม่ดีกว่าเหรอถูกไหมคะอ่ะพี่จิ๋วให้ดูให้ดูนิดหนึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยนะเออมันมีอยู่แล้วนะ มันจะมี แต่ว่า เรา ไม่ได้ นะ ใช่ไหมคะว่า มันไม่ออกสีชมพู นิดเดียว จิ๋วต้องบอกว่าอันนี้สำคัญมากนะเราเราเราก็ต้อง นะคะอ่าอันนี้ให้ดูอีกอันหนึ่ง นะคะให้ดูอีกอันหนึ่งอันนี้ เป็นคลิปที่มีอยู่แล้วแหละแต่จิ๋วให้เอามาโชว์แล้วเวลา เราจะได้สามารถมาผนวกเป็นผนวกร่างได้ว่าเนี่ยนะ ดำสกปรก ดังนั้นเนี่ยน้ำที่เป็น ซักคือไส้ลงมันดี สีกลิ่นหมดเลยได้ยังไงเอา ไม่สุดเองมาเป็นไปได้หมดเลยนะ หนึ่งนะคะจากน้ำสีน้ำมัน ให้เห็นว่าน้ำน้ำ คือข้อ นี้เท่าที่เท่าที่เทสได้ จริงๆแล้วเนี่ยมันได้ดีกว่านี้เพราะว่ามันเก็บได้หมดมันสารตะกั่วสารหนูสารตกค้าง ดี ดี ที นะคะสารกำจัดแมลงที่ฉีดกันตามเพราะตอนนี้การที่ผลไม้ผักจะอยู่ได้เนี่ยฉีดยาฆ่าแมลงกันทั้งนั้นไม่งั้นแมลงเต็มเลยนะคะเพราะนั้นเนี่ยเต็มไปหมดที่มันไหลมาตามน้ำกำจัดได้หมดเลยเชื้อทั้งหลายเนี่ยนะคะเกลี้ยงเลยสารตะกั่วนะคะแล้วยิ่งพี่ต้องบอกว่าวันนั้นได้คุยกับวิศวกรคนหนึ่งนะคะที่เขาบอกเขาเป็นคนไปปลูกไปสร้างไปสร้างคอนโดเขาบอกว่าเขาฝังเนี่ยไว้ใต้ดินเขาฝังแทงไว้ใต้ดินอีกเยอะเลยซึ่งใต้ดินเนี่ยพอขุดลงไปเนี่ยทั้งตะขาบทั้งหนูนะคะเออทั้งแมลงสาบโอ้โหมันเยอะมากเลยแล้วคิดดูมันฝังอยู่ถามว่ามันจะไม่เล็ดลอดลงไปเลยเหรอนะคะฝังที่มันฝังอยู่ใต้ดินน้ำเป็นพันๆลิตรฝังอยู่ใต้ดินน่ะนะคะแล้วก็ใช้ถังตรงนั้นน่ะข้างในเนี่ยมีสารพัดสัตว์เลยนะคะที่อยู่ใต้ดินเนี่ยแล้วคิดดูเราดื่มน้ำคนที่อยู่คอนโดแล้วดื่มน้ำโดยที่เราไม่ใส่เครื่องกรองน้ำเนี่ยมันน่ากลัวมากหรือใช้น้ำโดยไม่ใช้ไม่ไม่ใส่เครื่องกรองน้ำนะคะมันน่ากลัวมากจริงๆนะคะเอ่อถ้าเกิดเรามีเครื่องกรองน้ำนี้มันใช้ได้สารพัดเลยล้างหน้าแปรงฟันหุงข้าวล้างผักมันได้หมดเลยนะคะไม่ใช่แค่ดื่มต้มกาแฟชงกาแฟชงนมนะคะมันใช้ได้สารพัดเลยบางคนจะไปกรอกขายก็ยังได้นะคะแล้วมันไม่ใช่แค่เวลาเอามาโม้กันเฉยๆมันได้ Healthy Innovation เยอะมากเลยได้ Design Award จากสิงคโปร์ถูกคัดเลือกนะคะอยู่ในหนังสือ Workspace ว่าเป็นงานสร้างสรรค์ที่ดีที่สุดนอกจากสวยยังแบบนอกจากดีประเสริฐศรีแล้วยังสวยด้วยนะคะเป็นทำให้ Working Space เนี่ยสวยแล้วก็ผ่านมาตรฐานระดับสูงจาก เอ็น เอส เอฟ นะคะ ระดับสูงนะคะไม่ใช่ระดับธรรมดาระดับสูงนะคะแล้วก็รางวัล Household Item เรียกว่าได้รางวัลมากมายจริงๆนะคะ อ่าแล้วก็มาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ ที่เราได้เนี่ยมี สี่สิบสอง ห้าสิบสาม แล้วก็ ห้าสิบห้า นะคะพี่จิ๋วก็ต้องบอก เอ็น เอส เอฟ เนี่ยเป็นองค์กรย่อมาจากคำว่า National Sanitation Foundation นะอ่ะแล้วถามว่ามาตรฐานพวกนี้นะคะคืออะไรอ่ะ สี่สิบสอง เนี่ยเป็นการทดสอบที่ครอบคลุมในเรื่องการลดกลิ่นจัดกลิ่นสีคลอรีนเครื่องเรียกว่าจัดการกลิ่นสีใสให้หมดคือคุณภาพดื่มได้เลยอันนี้แค่ สี่สิบสอง เองนะแต่ ห้าสิบสาม เนี่ยบอกว่ามันจัดการทดสอบประสิทธิภาพเครื่องกรองลดปริมาณสารปนเปื้อนทั้งหมดสารโลหะหนักตะกั่วปรอทสารประกอบอินทรีย์ที่ระเหยได้ระเหยไม่ได้ยาปราบศัตรูพืชพวกนี้ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพคือรับรองว่าผ่าน เอ็น เอส เอฟ ห้าสิบสาม ก็คือไม่เหลือเลยเกลี้ยงเลยนะคะ เอ็น เอส เอฟ ห้าสิบห้า นี่บอกว่าการใช้แสง ยู วี กำจัดเชื้อโรคได้จริงนะคะกำจัดเชื้อโรคได้จริงนะคะอันนี้ต้องว่าเราได้ เอ็น เอส เอฟ มาตรฐานสูงมากนะคะไม่ได้ธรรมดาเนาะ เอ๊ะทำไมไม่ไปเดี๋ยวแป๊บนะคะ อืม ไม่ไม่ไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อุ้ย อุ้ย